ช่วงเวลาที่สำคัญขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจ นะอธิษฐานจิตให้เป็นหนึ่งเดียวครับยังไงก็อย่าลืมถ่ายภาพเอาไว้นี่ผมพูดแล้วขนลุกเลย องค์หลวงชัยของเราที่ ในลักษณะของนักรบในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งท่าน ด้วยนะครับมี งาวมีตะของาวที่ใช้บังคับช้าง ที่ ผมขอการนะครับ ตั้งใจ งดงามยิ่งของพี่น้องชาวศีขรภูมิของพวกเราขอไว้จงสำเร็จผลจงทุกประการ นำพาให้ชีวิตของพี่น้องชาวศีขรภูมิของเรามีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็คงใช้เวลา เสร็จแล้วก็ ครับมีมาลัย นะครับดอกดาวเรืองที่แขวนไว้ในที่แขวนต่างๆและท่านธีรพลนะครับขอเรียนเชิญท่านครับรินน้ำนิดหนึ่งครับ ท่านครับท่านรินน้ำครับ รินน้ำเปล่าก่อนครับล้างไม้ล้างมือครับ ก่อนที่จะ ท่านก็เอาล้างไม้ล้างมือเรียงใดเรียง มาช่วยดินด้วยนะครับมาช่วยดินให้ เยอะๆหน่อยครับให้เกือบเต็มนะครับเกือบเต็มจะได้อุดมสมบูรณ์ นะครับ อีกหน่อยพี่น้องทั้งหลายที่อยาก ปีนี้หัวหมูที่อบอวลด้วย ความเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ น้ำที่ริม ครับขอให้ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่อยู่ใน บริเวณประรำพิธีนะครับก็ขอเรียนเชิญ เรายังมีมานั่งเก้าอี้ว่าง ทางโน้นพี่น้องก็นั่งได้นะครับเก้าอี้ว่าง นะครับ พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง เหลืออีก30 วินาทีจะได้ฤกษ์อันสำคัญ
ปถัมภ์ ในนามเรียกขาน พราหมณ์สวยวรินทร์ ครุฑเพชรทา แห่งอาสมหลวงชัยสุริยง น้อมสักการะ ทั้งชาตินี้ และชาติหน้าตราบที่ยังเวียนวนในวัฏสงสาร ข้าพเจ้าขอบอกกล่าวอัญเชิญอำนวยความสะดวกในกิจพิธี บวงสรวง หลวงชัยสุริยง ในวันนี้ เพื่อข้าพเจ้า และผู้เข้าร่วมในวันนี้ จะได้มีความสะดวกสบาย ในกิจอันเป็นกตัญญูกตเวทิตา มหามงคล คือพิธี สาธุ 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 ខ្ញុំព្រះករុណាได้กรุณาตั้งจัดอัตสถาน รำลึกนึกដល់បិតាព្រះគុណបិតា ព្រះគុណលោកគ្រូឧបជ្ឈាយអាចារ្យទាំងអស់ទាំងឡាយខនលោកឪหลวงชัยสุริยงต้องគ្រប់ព្រះបាទវិរុលហកៈរក្សានៅទិសខាងត្បូង ព្រះបាទវិរូបក្ខៈរក្សានៅទិសខាងលិច ព្រះបាទគុវេរៈរក្សានៅទិសខាងជើង ธัมมัสสวนกาโล อะยัง ภะทันตา ธัม มัสสวนกาโล อะยัง ภะทันตา อะยังภะทันตา สาธุ ที่อยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทองเทพยดาเจ้า ที่อาศัยอยู่ในราชรถแก้ว ข้าแต่ บรรดา เทพยดาเจ้า ทั้งหลาย มาสโมสรประชุมช่วยเทพยดาเจ้าที่อยู่ในห้องเหวผา ฝั่งน้ำและบนบกก็ มิได้เสมอกันใช่แต่เท่านั้น ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวง ขอท่านจงเกษมสารตามลำดับวันนี้ข้าพเจ้า แก่ บรรดาข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นลูกหลานชาวศรีขอรภูมิทั้งหญิงและชาย ที่ได้อยู่ในมณฑลพิธีขอ พระองค์ จงมาประจำราศีให้มีแต่บารมีอย่าได้ฝืดเคืองข้องขัดทรัพย์สมบัติจงมา ให้สูงยิ่งด้วยปัญญา กิจการงานก้าวหน้าทำสิ่งใดนั้น
ขอเรียนเชิญท่านประธาน และท่านผู้มีเกียรติพร้อมนางรำทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ระภูมิวาสินัง มโนหโร สิขระ ภูมินโท ตะมหังสิรสา นะมามิสัพพทา อิมินายง ผู้เป็นเจ้าเมือง ศรีขอรภูมิ สู่ใด
ยกที
ขอ
ได้เวลาสำหรับพี่น้องชาวศรีขรภูมิที่จะได้ผู้นำ
จงบังเกิด ความสำเร็จด้วยเถิ
ของกลุ่มเป็นทีมในนาม
ด
กลุ่มศีขรภูมิร่วมใจที่จะช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนา
อินทยายังสัพพโทสังวินัสสันติ สิริ เทพอยาวิโยธยามังมเหสุรังวิสุทธิสัทธายะอากัจจันตุปริปุญชันตุสวาหายะ นัมมา มิ สิรสานาโค ปะทวิยังรัตโท จะ มหาราชาติสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคยนสุขนจาริวารา ทิสาภาเคเตปิตุมเห
อภินิหารสัพพะอมนาถ ธรรมสุจริต ม หิทธิเทพทุกองค์ จงประสาทประสิทธิ์ อิทรา นุภาพชย ชย ขอ พร ขอพร ท่านท้าวสัพพสิทธิภวันตุโก ขอสัพพพร จงประสาทประสิทธิ์แด่ลูกหลานชาวศีขรภูมิ ทุกคน จงเสร็จสมดังข้า พร้อมพรั่งด้วยชะนี้เทินนา สัพพทุกขาวินัสสันติโสตปฏิเตชะสา ติ ทะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมตติสุนักตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโต จะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังปทักขินังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตัตเต ปะทักขิ ใน